เขาทำให้มันยากไง
ครับ
เขาไม่เขาไม่เดินตามที่พุทธเจ้าบอกเขาไม่ยอมเดิน
ครับ
เขาไม่ยอมเดิน เขาก็เลยเขวไปทางเขวข้างทางอ่ะเข้ากับลัทธิศาสนาอื่นที่มันนั่น ถามว่าเจ้าของเออเจ้าลัทธิเจ้าศาสนาอื่น ที่เขาว่าบำเพ็ญบำเพ็ญเพราะว่าต้องใช้มาแม้แต่พุทธเจ้าเอาเรื่องพุทธเจ้าพระเจ้าสิบชาติบ้างอะไรบ้างแต่พุทธเจ้าบอกว่า จริงๆอย่าเอาอย่างท่าน มันลำบาก แม้กระทั่งชาติสุดท้ายท่านก็ทรมานท่านก็บอกเอาอย่างท่าน ให้เดินทางที่มันสบายว่ามันเป็นเหมือนกันเข้านิพพานเหมือนกัน นั้นครูบาอาจารย์นี่ ถ้ารู้ก็ต้องมาปรับสอนลูกศิษย์เหมือนกันพยายามปรับลูกศิษย์เพื่อให้ลูกศิษย์ได้ตามเข้ามาง่ายๆ ให้ได้เข้าใจอะไรง่ายๆขึ้นมากกว่า เพราะนั้นถามว่ายากไหมมันยากตรงที่คนเขาปฏิเสธเพราะเขาไม่เป็นสัมมาทิฏฐิ พอไม่เป็นสัมมาทิฏฐิก็เรียบร้อยเลย
ครับ
สัมมาทิฏฐิจึงได้ขึ้นข้อแรกเลย สัมมาทิฏฐิพอมาสัมมาทิฏฐิไม่ได้เขาก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เขาจะเป็นอย่างที่เขาเชื่อเขาเป็น มันก็เลยทำไม่ยากจริงๆถามว่ายากไหม มันก็ไม่ได้ยากไม่ง่ายถ้าเราบอกว่ายากก็ยาก ถ้าบอกง่ายก็คิดมันง่ายเกินไปถ้าเราไม่บอกอะไรเลยแล้วก็เดินดำเนินตามทางที่ท่านบอกมันดีกว่า ลองอ่ะเพราะท่านท้าอยู่ในสวากขาโตอยู่แล้ว ถ้าใครบอกว่ายากเนี่ยสวากขาโตท่านท้า มันเป็นสันทิติโกอากาลิโกเอปัสสิโกโอมนยิโกเอหิปัสสิโกเข้ามาน้อมเข้ามาใส่ตัว โอมนยิโกน้อมมาโอมนยิโกเอหิปัสสิโกปัตตตัง เป็นรู้เฉพาะตน เป็นสิ่งที่ที่เยี่ยมที่สุดแล้วก็รู้โดยเฉพาะตนดังนี้ นั่นแสดงว่าท่านท้าในสวากขาโตธรรม สวากขาตธรรมท่านท้าให้เราลองเราจะเห็นผลไม่จำกัดกาล แล้วสิ่งที่เห็นมันเป็นปัจจตัง ท่านจะรู้เองเห็นเอง สำคัญคนพอบอกว่า เหมือนเด็กอะ ไปล้างจาน เดี๋ยวก่อนทำนี่ก่อนไอ้นนก่อนน้ำยาล้างจานอยู่ไหนแล้วไอ้นั่นไอ้นี่อ้างนี่ไง มันอ้างว่ายากอ้างว่าโน่น นั่นแหละเหมือนกันแหละ
ครับ
พ่อแม่ใช้ปั๊บก็ต้องมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวก่อนทำอันนี้ก่อนอันนั้นก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสองโมงห้าโมงเจ็ดโมงเหมือนกันเทวดาพระพุทธเจ้าเกิดปุ๊บเดี๋ยวจะมาฟังธรรม ปรากฏว่า พรุ่งนี้จะมาฟังพรุ่งนี้ของเขาห้าร้อยปีพระเจ้ามาอยู่ในโลกมนุษย์จะอายุสักเท่าไหร่ ก็นิพพานไปแล้วพอนิพพานไปพอพอนั้นเดี๋ยวรอองค์ต่อไปก็แล้วกัน รอไปรอไปเรื่อยๆเพราะเขาติดสุขอยู่
อืม
มันก็ไม่ได้เหมือนกันคนที่บอกเออเนี่ยเราเกิดมาสมัยทันพระเจ้าแล้ว ท่านพูดเนี่ยมรรคผลนิพพานมันมันยังมีอยู่จริง ก็เผื่อเราพูดกันนี้เขาก็ไม่เชื่อ เพราะมันเป็นไม่เป็นไม่เป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่ลอง ไม่ลองก็ไม่ได้ แต่ถ้าลองปุ๊บเราฟังเออท่านทำแล้วท่านเป็นอย่างนี้ไหมท่านทำแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นอย่างนี้นั่นก็คือสิ่งที่มันจะรับรองเป็นปัจจตัง ก็มาอย่างน้อยก็มาฟังแล้วก็มาฟังบ้าง ถามว่าคนน่ะ มันมีพราหมณ์ไง บ่นว่าไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นน่ะไม่เชื่อไม่เชื่อพุทธเจ้าพุทธเจ้าถามว่าถ้า แล้วแล้วเธอเชื่อที่ที่เธอเป็นอยู่เนี่ยเหรอเชื่อตัวเองเนี่ยเหรอ พราหมณ์นั้นถึงกับอึ้งเลย คือไม่เชื่องั้นเป็นผู้ที่มีทิฏฐิเยอะไงก็ไม่เชื่อเข้ามาสมณโคดมไม่เชื่อไม่เชื่อสมณโคดมพุทธเจ้าก็เลยถามว่าเอาแล้วสิ่งที่เธอเชื่อเธอเชื่อได้เหรอ เธอเชื่อตัวเองได้เหรอ พราหมณ์อึ้งเงียบเพราะปัญญามันเกิดทันที เออจริงสิ่งที่เรารู้ทั้งหมดมันเชื่อไม่ได้เราถึงได้ไม่มีความเชื่ออะไรแต่จริงๆแล้วคนเราลึกๆเลยเราไม่เคยเชื่ออะไรเลยนะ สันดานของคนไม่เคยเชื่ออะไรเลย เพราะความไม่เชื่อเนี่ยพุทธไอ้พระอาจารย์ ตอนที่ จะเข้ามาก็เพราะมันสับสนแล้วเริ่มไม่เชื่ออะไรทุกทุกอย่าง คือมันหาเหตุผลจบไม่ลง ผลสุดท้ายก็เลยมันเบื่อนะเบื่อต่อการที่เราหาเหตุผลแล้วมันจบไม่ลง ก็เลย มาค้นหา ว่าจริงๆพระเจ้าท่านทำให้จบอย่างไร อันนี้มันเป็นเฉพาะ บุคคลที่ทำแล้วต้องการหลุดพ้นมันก็เลยเข้ามา มาหาความหลุดพ้น แต่คนที่ยังไม่หลุดพ้นก็จะอ้างอย่างนั้นแหละ
อืม
เดี๋ยวน้ำจานล้างจานอยู่ไหน <laughs> เดี๋ยวก่อนทำนี่ก่อน เดี๋ยวไปสามโมงสองโมงอะไรก็ว่าไปเช้าก่อนเย็นก่อนพรุ่งนี้ก่อนมะรืนก่อน เขาเลยไม่ได้แต่นี่ถามว่าเออวิธีการของพระเจ้าเนี่ยท่านให้ปฏิบัติอย่างไร ท่านบอกทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนก็ปฏิบัติได้ อย่างที่อธิบายไปครั้งที่แล้ว เราดำเนินมรรคได้ มรรคมีองค์แปด เราดำเนินไปได้ เราก็เริ่มเข้ามาทำให้มันเห็นเราก็ไม่เชื่ออยู่แล้วเพราะนั้นทดลองหน่อย ทดลองทำหน่อยทดลองกำหนดดูว่า มันไม่เที่ยงยังไง เราก็เริ่มมาใครที่บริกรรมจะบริกรรมอะไรก็ช่างสังเกตดูว่าอาจารย์จะไม่สอนนะบริกรรมเรื่องอะไร แต่ว่าไม่ได้ห้ามการบริกรรมถนัดบริกรรมบริกรรมไป แล้วก็กำหนดดูใจดูจิตดูกายนี่ถ้าอยู่ในกายนี่ แล้วบริกรรมไปแล้วดูไปแล้วมีอะไรถามเนี่ย
ครับ
อธิบาย ถ้าถ้าเราเห็นแล้วเนี่ยมันจะเริ่ม สิ่งหนึ่งก็คือมันเริ่มไม่ไม่อยากไปรู้ข้างนอก
ครับ ทีนี้หลวงพ่อ
แต่ถ้าบริกรรมแล้วเป็นสมาธิพอมาถามแล้วเป็นสมาธิก็ต้องไปแก้สมาธิผู้ที่เข้ามาแล้วเป็นสมาธิอีกที
ครับ